คลิปวิดีโอนี้นะครับเลนก็จะมาพูดถึงเรื่องย่อของซีรีส์แสงส่องรักซีรีส์ The Luminous Solution แล้วโหลสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RAINAVENE นะครับวันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องย่อของซีรีส์วายเรื่องใหม่ที่จะเกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบสาม ให้กับทุกคนได้ดูกันจริงๆแล้วซีรีส์วายเรื่องนี้เนี่ยก็มีการเปิดตัวมาสักพักหนึ่งแล้วเหมือนกันแล้วก็มีแผนออกอากาศในช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมาแต่ก็มีการเลื่อนออกไปครับนั่นก็คือเรื่องแสงส่องรักซีรีส์ The Luminous Solution วันนี้นะครับนอกจากเลนะจะมาพูดถึงเรื่องย่อแล้วก็จะมาเปิดภาพนักแสดงกับทุกคนน่ะได้ดูด้วย สำหรับซีรีส์วายแสงส่องรักซีรีส์ The Luminous Solution เป็นการพูดถึงความรักที่ได้มาจากพรอันแสนวิเศษแต่ก็ไม่มีพรข้อใดที่ได้มาโดยไม่มีข้อแลกเปลี่ยนเรื่องราวเริ่มขึ้นในคืนข้างแรมและแสงของพระจันทร์ร้านกาแฟแห่งหนึ่งเปิดตัวขึ้นอย่างลับๆเพื่อช่วยเหลือเหล่าคนที่หัวใจบอบช้ำใครที่ได้เข้าไปในร้านกาแฟนี้พวกเขาจะไม่สามารถสั่งเมนูในร้านได้ทางร้านจะจัดเมนูเฉพาะบุคคลให้ซึ่งหลังจากพวกเขาได้กินเมนูแล้วพวกเขาจะได้รับพรวิเศษหนึ่งข้อสำหรับค่ำคืนนั้นธนาชายหนุ่มที่มีความรักอันแสนน่าเบื่อกับพาทิตแฟนหนุ่มที่คบกันมาเก้าปีเขาโดนให้ออกจากงานและตกอยู่ในภาวะบอบช้ำซึ่งตรงกับเงื่อนไขของค่ำคืนนี้ร้านกาแฟปรากฏร้านขึ้นตรงหน้าเขาเขาได้พบกับหญิงวัยกลางคนเจ้าของร้านซึ่งเธอได้ให้พรอันแสนวิเศษกับเขาเช่นเดียวกับเรียวเด็กหนุ่มมัธยมที่พบร้านแห่งนี้ด้วยความบังเอิญเรียวได้รับพรจากเจ้าของร้านทำให้เขาสมหวังในความรักกับไม้ชายเพื่อนสนิทแต่ไม่มีพรข้อใดที่ได้มาโดยไม่มีข้อแลกเปลี่ยนและไม่มีพรข้อใดที่จะคงอยู่ตลอดไป เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับข้อมูลต่างๆที่เลนาได้พูดถึงไปโดยซีรีส์วายเรื่องนี้เนี่ยณตอนนี้ก็ได้ปล่อยตัวอย่างออกมาแล้วแต่ยังไม่ได้ประกาศถึงวันออกอากาศถ้าเกิดมีความเคลื่อนไหวยังไงเรนก็จะรีบมาอัปเดตให้กับทุกคนน่ะได้ฟังกันสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะหวังว่าทุกคนอาจจะชอบคลิปวิดีโอนี้ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe เลนด้วยนะครับและถ้าเกิดชอบคลิปวิดีโอนี้มากๆก็สามารถกดแต่งได้เลยวันนี้เลนขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าบ๊ายบาย